มีนั้น
กูเลยแก่ดูไม่ต้องดูแค่นั้นแหละเปิด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินไปเฮีย ด่ามันได้นะครับแม่มันชื่อ
วะ
นี่นะครับเดี๋ยวผมใส่ซาวให้ครับแค่นั้นแหละ
เพื่อ
เปิดเพลง
เออไปเพื่อ
เดี๋ยวใส่ซับให้แค่นั้นแหละ
เดี๋ยวจะทำไปเพื่อ
<laughs> เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเป่าไม้เพื่อ ไปดีออกทะเลอ่ะ
โฟโล่อยู่
อยากออกทะเลแล้วอ่ะอยากออกทะเลแล้วไปออกทะเลกัน
รอเพื่อน
เตรียมอันนี้ดิเตรียมประตู
เฮ้ย พ่อค้ามาพ่อค้ามาถึงบ้านเลย
เรียนมาเองอะ
โว้ โว้
หายแล้ววะ
ไปเอาไปอันนั้นมาแลกดิ
โอ้ของอย่าง
ของดีวะ
ของดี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 
กังเลยของอย่างกังเลย
ดูไงอะกดดูไม่ได้อะ
ที่ขวางไงของอย่างกัง
ดูได้มึง
อ้าว
เลย
ตีมันทำไมอ่ะ
กดผิดกดผิด
อย่า
ไปไปไปออกทะเลเลยออกทะเลเลย
แม่งถุยแม่งถุยอะไรเหี้ย
กูบอกให้ออกทะเลเฮ้ย
ถุยไม่ถุย อุ้ย
กูบอกให้ออกทะเล
ไม่ไหวละ ไม่ไหวละงุนงี้ละงุนงี้ละงุนงี้ละ
กูบอกให้ออกทะเลกูบอกให้ออกทะเลกูบอกให้ออกทะเล
งุนงี้ละ พ่อค้าแม่งจังไรเนี่ยโอเค
ออกทะเลดิไอ้เหี้ยกูบอกให้ออกทะเล
ไอ
อัสเกโบ้ยูเวโบ
ไปปั๊มอาหารหมดแล้วไอ้เหี้ยหา
กูมีมาแบ่งกับกู
มีแครอททองอยู่สองอันเอง
39อ่ะของจริง
<laughs> ไอ้เหี้ยเอาอย่างไหนนักอ่ะ
ทิ้งมา
หมดละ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 
เอามาทำอันนี้ทองได้ป่าวะ สลายทอง
หมดละ ไปปั๊มมันขึ้นมาแล้วเรือกลางเลยเหี้ยอย่างอืดอ่ะ
<laughs>
ร้องไอ้เหี้ยมันเดี๋ยว
ก็แม่งลด speed เรือกู
เสนียดเรืออุ้ย
ไปดิ โยม
โย
<laughs>
จาก
กูไม่ตัดด้วยแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
อ๋อเพื่อน
เอาออกด้วยเพราะนั้นแหละ
<laughs> กูไม่ตัดด้วยแค่นั้นแหละวูใบบัวบกไอ้เหี้ยใบบัวบก
ชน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 เละชนเละ
เฮ้ยตารามมีตารามพี่ปั๊มที่เนี่ย
เฮ้ยนี่ไงน้ำบึงบึงเน่าเนี่ย
รุ่นเน่าตารามตามเกิดตามเกิด
สลามอ่ะ
อะไรวะอันนั้นอะไอ้เขียวๆเหลืองๆอ๋อไอ้ใบมันดอกไม้
ใบบัวบกใบบัวใบบัวใบบัว
ออกทะเลเลยกูไม่สนหรอกตรงเนี้ย
ใบบัวใบบัว
ไม่เอาไม่หาตารามก่อน
มันไม่มีหรอก
ไม่ละหาเรือแค่นั้นแหละหาเรือหาสมบัติไปเรื่อยเอ้ยแล้วตำแหน่งบ้านตำแหน่งอะไรอะน้อง
เราตรงไปอย่างเดียวไง
เออตรงนี้
ไม่ได้เดี๋ยวกู
แล้วก็มาไว้ก่อนดิเนี่ยเอาตั้งแต่ตรงนี้เลย
เออตรงนี้เลยเนี่ยจะกลับถูกแปมทำนี้
245839
ไอ้เปาต้องทำเพราะกูเป็นคนขับ
พิมพ์ไว้พิมพ์ไว้
ทำไม่เป็นทำไม่เป็น
กูเจอเกาะละ
ก็
กูค้าง
กูทำมั่วแค่นั้นแหละทำมั่วด้วยไม่รู้จริงเปล่านะ
แม่งค้าง
แม่งโหลดแม่งโหลดแม่งค้างแม่งค้างแม่งโหลด
โอ้พ่อแม่งกลางไอ้สัตว์ ปาไปด้วยเลย ปาไป น้ำไป
เฮ้ยแม่งบั๊กแม่งบั๊กเป็นเส้นเลยเฮีย
ผีอยู่ใต้น้ำไอ้แก่
แสดงว่ามีเฮียอะไรหรือเปล่า
แสดงว่ามีวิหารไหมปั๊ม
มันมีประตู
อุ้ยเรา
วิหารมันจะเป็นแบบนี้หรือมันจะขึ้นมาบนน้ำเลยเหอะกูเคยเห็นละ
กูเคยเห็นกันแล้ว
เออ
ปลาหมึกแม่งชนกู
แล้วทางขวามันมีอะไรอ่ะ
อะไรขาวๆใต้น้ำไว้บ้างมึงเห็นปะ
ไม่เห็น
เออทางขวาปะ
เออผีเหรอ
เป็นถ้ำเหรอ
ไม่เห็นของหนูมันมืดตึ๊บเลยในน้ำอ่ะ
ถามได้ไงวิหารอะ วิหารมุมวิหารทรงเฮียอะ
ผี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 มันคือผี
มันจะมีตัวเฮียไม่รู้เล็งด้วยตอนผ่านอะว้าว
กาเดียนกาเดียน
ก็เราเจอแน่เลยว่ะ
ไม่เจอทะเลเจอปราสาททรายอะ
เจออะไรวะ
จริงปราสาททรายเหรอเจอทางขวาน่ะ แต่แม่งไม่รอกูเลยอ่ะ
นี่วิธีการดูใต้น้ำของกูแค่นั้นแหละ
โอ้อะไรเนี่ย สาหร่ายเพียบ
จริง
ไม่มีวันหิวตายแล้ว <laughs> แต่สาหร่าย
ขึ้นเกาะแล้วอ่ะมันขึ้นเกาะแล้วตรงเนี้ย
ออกซ้ายดิไม่ก็ขวา
เออไป
เราลองดู
โอ้ดูสาหร่ายดิเฮีย
ขึ้นเกาะเลยมันตรงไปได้ต่อครับ
ยิงไปเรื่อยๆเรื่อยๆมาเรียงๆอ่ะ
มาเจอปะวะ
ไม่รู้จะผีเต็มใต้น้ำเลย
ผีบ้า
กูทำแบบเห็นสว่างโจ้งในใต้น้ำกู
กูกด F5 แล้วกูดูอ่ะ เห็นทุกอย่าง ใต้น้ำอะ ไปเจอตรงที่มีกล่อง
เจอยิงทางซ้าย
เฮ้ยหมู่บ้าน
ยิงอันนี้มีกล่อง
ยิง เฮ้ย
หมู่บ้าน
เฮ้ยหมู่บ้าน
หมู่บ้านหมู่บ้าน
หมู่บ้านไม่เข้าลงไปหากล่องก่อนลงไปหากล่องก่อน
หมู่บ้าน เฮ้ยกูไปหมู่บ้านก่อน
อุ้ยเจอกล่องละเจอกล่องเลย
<laughs> มีอะไรบ้างมีสมบัติปะ
เบ็ดตกปลาเฮียเบ็ดตกปลาไม่แค่เบ็ดตกปลาเอง
มีสมบัติปะ
เบ็ดตกปลาดีสุดในเนี้ย
สมบัติสัตว์บกเฮ้ยหมู่บ้านใหญ่ด้วยนะหมู่บ้านใหญ่
เนี่ย
เอา
ด้วย
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ขึ้นมาเปา มีผีมีผีข้างล่าง ขึ้นมา
เฮ้ยพี่ปาไม่เป็นหมู่บ้านกลางน้ำเลยเว้ยใช่ป่ะไม่ใช่หมู่บ้านริมน้ำ มีลามีลา
นี่แหละเราเจอหมู่บ้านละ save พิกัดเลย
จริงใจพิกัดไว้
อย่าเพิ่งลงนะอย่าเพิ่งลงนะเราขี่ไปลึกๆค่อยลง
เฮ้ยเครื่องปรุงยา
ขุดเลยโอมขุดไว้เลย
ถูกละ
มีไม้เฮียมุ้ยมีของมีของมันหมู่บ้านนี้มันอุดมสมบูรณ์ ชาวเกาะวะ
จริงระบำ
มีแก่พี่
ชาวเกาะ
ชาวเกาะ
ปั๊มมีแก่
ชาวเกาะชาวเกาะ
ขุดมัน
โมงจะเอากลับไปถึงเลยตั้งไกล
ไหน
ไอโอมแบกไปดิตัวหนึ่งอ่ะ
พ่อมึงแบกไงอ่ะ
ไม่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 เราเอาแค่เตียงพอแค่นั้นแหละเอาเตียงกลับบ้าน
ตัว
เออมันฝรั่งแล้วแค่นั้นแหละ
แจ๋ว
แก่ต้องเอาแก่ไปกลับบ้านไปเลย
เอาเตียงไปขุดเตียงไปดิ
เออเตรียมไปบ้านเราไร้เตียง
เอาคนไปด้วยหนึ่งคนพี่ปั๊ม นี่เอาไปไว้ไปแลกเปลี่ยนของ
ไปไหมอ่ะ
เอาไปแลกเปลี่ยนของ
นี่ตัวเขียวนี่ตัวเขียวเอ้ยไม่ใช่ตัวเขียวมันมีตัวหนึ่งที่แลกเป็นแบบแลกกระดาษอะตัวไหนวะ
ไม่เรามีฟาร์มอ้อยตั้งเยอะแล้วจะไล่กระดาษมาทำ
ตัวนี้ป่ะ
ไม่ปั๊มมันเปลี่ยน
เพี้ยอะไรอ่ะ
ไม่เอากระดาษไง
ใหม่
ก็ฟาร์มอ้อยเราก็ตั้งเยอะแล้วไม่ใช่หรอ
กระดาษไปแลกอะกระดาษไปแลกรัวๆมันได้เวลรัวๆเลยนะเว้ย
ใช่เหรอ
เออ
เอามัน
มัน
หา
กลับเหรอ
ต้องมีอันนั้นที่ทำงานด้วยพี่ปั๊ม NPC อะถึงจะ
แล้วเราจะเอามันกลับไงไอ้
ปรับใหม่
อุ้ย
เหี้ยเอามันกลับไงอ่ะ
เอามันขึ้นเรือไง
บ้านสมิธ ไม่ใช่บ้านสมิธเขาเรียกว่าบ้านเฮียอะไรไม่รู้เนี่ยไอ้บ้านหลังเนี้ย
บ้านเบิง
โอ้
บ้านที่ไหนบ้านธรรมดา
ใส่โกเลมเลยแค่นั้นแหละเอาเหล็ก
เจอหมวกเหล็กเจอดาบเหล็กใครเอาดาบเหล็กไหม
ถ้าตอนนี้ก็ถูกแล้วไงพี่ปั๊ม
ไหนอ่ะ เฮ้ยอันนี้เครื่องแยกเอนชาร์ดเหรอเนี่ย
อันนี้ไอ้ปาเอาปากูให้นี้ เป็นตกปลา
เอามา ต้องเอาไปทำไมอ่ะ
เฮ้ยมันคือซ่อมแซมแล้วมึงจะตีกูทำเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
เอา
ยึดเราถึงเลย
แค่แหละกูปล่อยลาวาเลย ปล่อยลาวาให้มันหลุดออกมา
คุณ จะปล่อยทำไมยา
เผาหมู่บ้าน
บ้านบ้านทำที่อะไรอ่ะ
ให้หมู่บ้านมันได้อยู่ดีๆเถอะไอ้เหี้ย
ร้านมาเชื่องมาปะมาผูก NPC
ไม่ได้เอามา
มาที่ไหนลีนั่นแหละหมู่บ้านอ่ะ
โอ้
ไม่ใหญ่เท่าไหร่นี่หว่า
NPC ผูกไม่ได้
ผูกได้
ต่ำมันผูกไม่ได้เลย
ย้ายบ้านเลยมาอยู่นี่ปะ
ย้ายไหมอ่ะ กัง อยู่ได้ไม่นานหรอก
บ้านสำเร็จรูป <laughs> แล้วบ้านสำเร็จรูป
ไม่มีตัวแรกของเลย
ไม่ได้ของมันต้องทำที่เปลี่ยนอาชีพให้มันก่อนเดี๋ยวพี่ปั๊ม
หรอ
ถ้าเอาถังที่หนูไว้ทำบั๊กอะไม่ก็กลายเป็นชาวนา แล้วก็
มันงงอะไรมันงงดูมันส่ายหัวห่อห่อห่อ
น่าจะ มันต้องมีที่เปลี่ยนอาชีพก่อนเนี่ย
เนี่ยที่เปลี่ยนอาชีพกูทำแม่งเอง
แล้วก็จะมีอะไรวะ ธนูอ่ะ
เฮ้ย รองเท้ากูเองชาร์จพืชพันธุ์กูเดินบนน้ำแม่งกลายเป็นพืชเลยดูดิ โอ้โหโอ้โห
ไม่พันแต่มียาบ้า
แม่งมันยาวไอ้เหี้ย
น้ำพืชพันธุ์
เหี้ย
เล่นแม่ง
อ้าวอ้าวอ้าว เลยก่อนได้เปรียบแค่นั้นแหละ
จะทำอะไรอ่ะจะทำอะไรอ่ะ
นี่ไงทำงี้ไง นี่ไงสัตว์ขี่คนละคันเลยแค่นั้นแหละ เอาแม่งไปส่งบ้านเราก่อนแค่นั้นแหละไอ้เหี้ยแม่งไปส่งบ้านเราก่อน
เออเอาไปสองคนก็ได้เอาไปเออให้มันไปเอากันทำบ้านให้มันอยู่
แล้วก็กูวางนี้ไม่ได้เออนี่ไงโอ้
เลย โอ้ double double
ไอ้
แย่ง
double barrel
เหี้ย
แย่งแล้ว
<laughs>
double แล้วเอาลงไงอ่ะ
ดัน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 แยกครับเอามันแยกกัน
บ้ามันผูกไม่ได้เหรอวะ
เอามันแยกกันมันแยกกันได้ไม่ได้เอามันแยกกัน ไปละ
เฮ้ยกูคิดออกแล้วก็เนี่ยใครมีเชือกก็ถูกเอาวัวมาใส่แล้วก็ไปกันละ
มันไม่มีเชือกไงแต่มันไม่มีเชือกไง มึงมาเอาตัวนี้กลับไปโอมเนี่ย
เออเนาะ ไหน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 
เอากลับบ้านก่อนไหม
ตัวอะไรอุตส่าห์ครับ
หรือจะไปก่อนหรือจะไปต่อเรื่อยๆก่อน
ไปบ้านเลยไปบ้านไปบ้านไปบ้าน เฮ้ย
บ้านเลยเหรอ
ไอ้เหี้ย
กันระฆังระฆังไอ้เหี้ยระฆัง
โอมมึงไม่ต้องเอากลับไปนะ รำคาญไอ้เหี้ยแม่งไว้นี่แหละ
ไม่อะเอาไว้สั่นเวลามีซอมบี้บุก
โอ้ยเนี่ยฟางข้าวอ่ะขุดแม่งดี มีแมวด้วย
มันมีระฆังสองอันแล้วตอนเนี้ย
มึงทำฟางอะไรสัตว์
โอ้กูเจอโต๊ะเลื่อยไม้มีใครเอาไหมโต๊ะเลื่อยไม้เนี่ย
แม่งลงไม่ได้
เอาไม้หมดเลยไม้หมดเลย
เอาไงก็ต้องเปลี่ยนอาชีพไงนั้นเราไม่ผิดเนาะ
แล้วว่ากลับทางไหนอ่ะ
ก็ ต้องไปดูอ่ะ
เฮ้ยแมวแมวแมวเชี่ยแมวไอ้เปาตกปลาดิ
ตก
ไม่ตก
เอาปลามาดิ
เนี่ยปลา โอ้มันไม่ติด
เออ
แมว
นั่น
มันหนีไปแล้ว
มันหนีกู
ต้องกดชิปไอโอม
มึงกดชีที่
เหมียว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 
เนี่ยปลาให้มันเหรอ
แม่งวิ่งแม่งวิ่งจวด กูดันมันเข้าเรือ
ได้ปลาเนี่ย
นี่ มันเข้าเรือมันเข้าเรือไอ้เหี้ยมันเข้าเรือกู
ไอโอมมีงูเอา NPC ไป
แมวแมว
เอาแมวกลับไปตัวหนึ่งก็ได้ไอ้เหี้ย NPC ไปสองตัวพอ
จริง
เอาแมวมาทำไมอ่ะ เอาไปไล่ creeper ไงแมว
เออไล่ creeper
เพิ่มตัวแมว
เอาเป็นตัวแมวตัวดี
<laughs> กลางอาณาเขตเหมือนไอยูริไอ้เหี้ยที่มันกลางเป็นเขียวๆอ่ะไอ้สัตว์
creeper เข้าไม่ได้แล้ว creeper เข้าบ้านเราไม่ได้แล้ว
มึงตกอะไรเนี่ยเป่า
ตกปลาไง
ไปติดแล้วติดแล้ว
ไป
หลอกหลอก
มึงจะตีกูทำไมอ่ะ
เลี้ยงมันก่อนดีเลี้ยงมันก่อนแล้วมึงก็เอา NPC อีกตัวหนึ่งกลับไปโอม
อ๋อเออวะเนาะ แล้วมันจะว่ายน้ำกลับไปไงอะ
มันจะได้ warp ตามมันจะ warp ตามไป
บ๊อบเลยเหรอ
เออถ้ามึงไปเกินระยะ
กูขอเลี้ยงกูขอเลี้ยงเอาไหมกูเลี้ยงงั้นแหละ
ไม่กูเลี้ยงเองกูเลี้ยงเองไม่ให้ไม่ให้
ถ้ากูเจอกูฆ่าแม่งเลยไม่ให้กูเลี้ยงไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ให้เลี้ยง
เอามา เอาปลามา
เลี้ยง
พวกกู
เฮ้ย
ดกอยู่
ไปพวกมึงกันรีบนอนก่อนไอ้เหี้ยแค่นั้นแหละมานอนตรงนี้เลย พวกมึงนอนก่อนไอ้ปามานอน
กูตกปลาอยู่จะเป็น ปลาแกกินแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นอนก่อนดีกูบอกให้นอนเฮ้ย
โอ้ย
ขอดูนะมึงโดนเจ๊กเลกินกัดกินหมดแล้วพวกมึงอ่ะ
เอาจิเบต บินมาจิกไอ้เหี้ย เอาปลาให้มันตัวหนึ่งนี้ได้เลยเนี่ยเอามาให้กูเอาให้มันเองเฮ้ย
อืม
ไม่ได้เลยกูให้ไปสองอันแล้วยังไม่ได้เลย
มึงก็
ไม่ได้จริง มาเลยมาเลยเลย
มาไปช่วยตกปลาดิ
เอาเบ็ดมาดิ
หมดแล้วให้ยอมไปแล้ว
เฮ้ย
ไอ้ยำได้แวงอ่ะ
อุ้ย
เนมแท็ก
กูได้โคตรช้า
อันนั้น จริงจำได้
ชื่อแมวเอาไว้ใช้ชื่อแมว
name tag ชื่อแมว ชื่อแมวชื่อโปงลาง เป็นลางให้เราเป็นลางดีเป็นลางดี
<laughs>
ไอ้เปามึงเอาปลาเฮ้ย
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
ไปทำอ่ะ
<laughs>
ปลา ปลามาปลามา
เฮ้ยกูได้แต่เฮียอะไรเนี่ยไอสัตว์อะให้ปลา
เปาปลามาไหน
มา
ปลา
แตกเลย
มาไปดิ
ให้มันกินดิละ
อ้าวปลานี้ให้แมวไม่ได้เหรอ
ปลาปักเป้ามึงให้มันกินได้ไง
วิ่งหนีแล้ว แมววิ่งหนี
นี่ไงได้เลี้ยว แมว เอาเทคชื่อมาตั้งมันครับโป่งลาง
มันต้องไอ้นี่ก่อนต้องไปหาทางก่อน
มองเดินตามดิไม่ได้ตามไหมมองเดินดี
ได้เหรอ อ๋อเออเนาะ
ตามเดินไปดิโอม
ไปข้างหลังก่อน
นี่นั่ง
มึงให้มันนั่งทำไมมึงให้มันเดินไปดิไอสัตว์
เออ
เออโอเคไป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 ตามปะ
ตามตามตามละแม่งวิ่งจวดเลย
เราขึ้นบกตรงนี้ดิ
ไม่ขึ้นละกูกลับละ
อุ้ยว้าไปเฮียโป
กูตามไปเปาละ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 แค่นั้นแหละกูตรงกูตรงดิ่งกูตรงดิ่งมาสุธา
ไอ้เฮีย Ender แมว Ender แมว เอ้ยรอด้วย Ender แมว
กูไม่สนใคร
เราถูกรถแทง
โอ้ตัวแต่ก็ติไปได้ไม่งานไง
เรื่องไง
โอ้
นี่เฉียงฝั่งนี้
ยโมคุยบัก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 
โอ้ย เธอเป็นเหี้ยเธอเป็นเหี้ยเนี่ยไอสัตว์
บัก
ไอเปาวิ่งเฉียงฝั่งนี้น้อง
โอ้ ย โอ้ยกูวันนี้ใคร
เฮ้ยกดผิด
เป็นกูจะตายกูอิดมาได้ การศึกษาแค่ป.6
สองเพื่อ
ไม่ลงไม่เรียนแล้วเดินเล่นสร้างอาชีพตลก
ไม่โคตรมั่วไอ้เหี้ย
มั่วจริง ลาวินใต้น้ำไปอ่ะ
อะไรมาแรงก็ ตาการทุกข์การทุกข์การร้อนในก่อนนอนกูมีน้ำตา อาเกิดเลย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 พี่ราคา
เฮ้ย
ไม่รู้หามาหา
เฮ้ยเจอรังผึ้งไอ้เหี้ยรังผึ้ง อีนก
โย่นะ
NPC แม่งมาอยู่กับกูแม่งมีความสุขไอ้เหี้ย
แล้วแมวกูมันมาตามป่ะเนี่ยยามดูให้หน่อยดิ
เมื่อไหร่จะถึงอ่ะ
ไม่ตาม
ไม่มาเฮียตกเรียบร้อยแมวตาย
จริง
วาร์ปข้ามแมปพั่ว บัก
ไอ้แมวมึงไม่เห็นมีเลย
<laughs> เออ
ก็มันอยู่ในน้ำจะวาร์ปได้ไงกูต้องขึ้นบกกับมันจะวาร์ปมามันคอยดูนะแบบเป็นเส้นเลยแมวตัวยืดแบบปื๊ด
<laughs> ไอ้เหี้ย
ไม่เห็นใกล้ถึงบ้านเลย
นึก
ก็นี่ไงจะถึงอ่ะ
ใช่วะ
เออ เนี่ย
บ้านใครก็ไม่รู้ไม่เอานะเฮีย
เนี่ย ใช่ป่าวะไอ้เหี้ย
เดอะแบกอะเดอะแบก NPC
ทางขวาอีก
ล่ามคอ NPC ไม่ได้เหรอวะ
มันป้องกันนะมันใช้แขนการต่อยตี
ลากไม้มันว่ายน้ำ
494นี่ไงจะถึงแล้ว
เออน่ะไปอีก
ไม่
แล้วตำแหน่งหมู่บ้านได้ติ๊กไว้มั้ยเนี่ย
ไม่ต้องการแล้วหมู่บ้านอ่ะเอาขโมยตัวมา ไปเอาเหมือนหลงอ่ะ
ไม่หลงไม่หลงเนี่ยตรงไปถึงบ้านเลยแค่นั้นแหละ
เออไม่หลงเชื่อแบบดิ
เออไว้ใจดิ
หลงอ่ะ หลงอ่ะ เออ
เนี่ยเลยเนี่ยไปถึงบ้านเลย
วิถีชีวิตมันเศร้าหมองแล้วตอนเนี้ย
เวชีวิต
เอาแม่งไปอัดตูดดิเหี้ย
โอ้โห
<laughs> แม่งชอบแล้วดูดิแม่งยิ้มเลยอะ ข่มขืนแล้วยืนยิ้มไอ้เหี้ย
โอ้
เวลทางซ้ายไปไหนอะเอ้ยขวานี่หว่า อันนี้แถวจุดเกิดเลยนี่หว่าเฮีย แล้วได้ขุดเตียงมากันไหมเนี่ย
ขุดมาทำไมอะ
กูไม่ได้ขุด
โง่ไง
จะมีสองเตียง
กูก็มีสองเตียง
สามเลยนี่หว่า กูนอนบนดาดฟ้าแค่นั้นแหละ ดูแมวกูนี่ว่ามันไหมเนี่ย
ถึงละ
แมวกูอยู่ไหนอะ
I probably them and said she told me so. Everybody ask me how I know.